จะเป็นอย่างไรถ้าสงครามครั้งใหญ่ครั้งต่อไป ไม่ได้สู้กันด้วยระเบิดหรือกระสุน แต่สู้กันด้วยคลื่นที่มองไม่เห็น ลองจินตนาการดูสิครับ สงครามที่ไม่มีเสียงปืนเลย แต่กองทัพที่ทันสมัยทั้งกองทัพ กลับเงียบสนิทไปเลย
อืม
วิทยุใช้ไม่ได้ จี พี เอส หายไปจากจอ โดรนก็ร่วงจากฟ้า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เราจะคุยกันถึงยุทธวิธีการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี ดับเบิลยู ของรัสเซีย จากข้อมูลที่เราได้มา มันชี้ให้เห็นว่ารัสเซียกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของการรบสมัยใหม่ ไม่ใช่ด้วยรถถังที่ใหญ่ขึ้น แต่ด้วยการควบคุมสมรภูมิที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ และมันสำคัญมากที่ต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แค่เอ่อการกวนสัญญาณวิทยุแบบที่เราเคยได้ยินกัน แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ทางทหารไปเลย
เปลี่ยนกระบวนทัศน์
ค่ะ คือให้ลองนึกภาพสนามรบเป็นเหมือนคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ นะคะ ทุกหน่วยคุยกันผ่านไมโครโฟนของตัวเอง สงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็คือการที่คุณมีเครื่องมือที่สามารถตัดเสียงไมค์ของฝ่ายตรงข้ามได้
อ๋อ
หรือตะโกนเสียงดัง ๆ แทรกเข้าไปหรือแม้กระทั่งแฮกเข้าไปในระบบเสียงของเขา แล้วพูดด้วยเสียงของเขาเอง
โอ้โห
นั่นแหละค่ะ คือแก่นของมันคือการควบคุมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดในสนามรบ ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ อาจจะยิ่งกว่าการยึดพื้นที่ทางกายภาพไปแล้วด้วยซ้ำค่ะ
ฟังดูน่าทึ่งมากครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่า ในข้อมูลบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่มีสัญญาณเตือนมานานแล้ว โดยเฉพาะในสงครามรัสเซียจอร์เจียปี สองพันแปด ที่นั่นมันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมมันถึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ในปี สองพันแปด ที่จอร์เจียค่ะ นักวิเคราะห์ของนาโตสังเกตเห็นปรากฏการณ์ที่เอ่อแปลกมาก อยู่ๆ ระบบสื่อสารทางทหารทั้งหมดของจอร์เจียของล่มสลาย
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ทั้งหมดเลยค่ะ การสั่งการกลายเป็นอัมพาตไปเลย โดรนลาดตระเวนที่เขาซื้อมาจากอิสราเอล ซึ่งตอนนั้นคือทันสมัยมากนะคะ อยู่ๆ ก็ร่วงจากท้องฟ้าโดยไม่ทราบสาเหตุ
อืม
สัญญาณ จี พี เอส ที่เป็นหัวใจของการเคลื่อนทัพยุคใหม่ ก็หายไปเฉยๆ
ครับ
ตอนแรกหลายคนคิดว่าเป็นแค่ความผิดพลาดทางเทคนิค แต่ข้อมูลภายหลังยืนยันว่านี่คือการทดสอบภาคสนามของจริงครั้งแรก ๆ เลยของระบบ อี ดับเบิลยู รุ่นใหม่ของรัสเซียค่ะ มันเป็นการโชว์ให้โลกเห็นครั้งแรกว่า แค่ควบคุมคลื่นที่มองไม่เห็น ก็ทำให้กองทัพที่พึ่งพาเทคโนโลยีเป็นอัมพาตได้ภายในไม่กี่นาที
เหมือนเป็นการซ้อมใหญ่เลยนะครับเนี่ย แล้วพอมาถึงเหตุการณ์ที่ไครเมียในปี สองพันสิบสี่ ผมเห็นในข้อมูลใช้คำที่ทรงพลังมากว่า มันคือสงครามอิเล็กทรอนิกส์สายฟ้าแลบครั้งแรกของโลก มันต่างจากที่จอร์เจียยังไงครับ
มันคือการยกระดับจากการทดลองไปสู่การปฏิบัติการจริงเต็มรูปแบบเลยค่ะ
ครับ
ที่ไครเมียสิ่งที่น่าทึ่งคือ ก่อนที่รถถังคันแรกจะเคลื่อนพล หรือก่อนจะมีการยิงแม้แต่นัดเดียว การสื่อสารของกองทัพยูเครนในพื้นที่ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง
โอ้โห
ทั้งวิทยุ โทรศัพท์สนาม หรือแม้แต่เครือข่ายมือถือพลเรือนที่ทหารใช้กันเองก็โดนรบกวน หน่วยทหารยูเครนถูกทำให้ตาบอดและหูหนวกเลยค่ะ ถูกตัดขาดจากศูนย์บัญชาการ
แล้วก็จากกันเองด้วย
ใช่ค่ะ โดรนลาดตระเวนของพวกเขากลายเป็นแค่เครื่องร่อนไร้ประโยชน์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ต้องพึ่งพาเรดาร์ก็ตรวจจับอะไรไม่เจอ มันคือการสร้างความโกลาหลอย่างเป็นระบบและแม่นยำมาก ทำให้ชาติตะวันตกที่ตอนนั้นยังประเมินความสามารถของรัสเซียต่ำไป ต้องตกตะลึงไปเลยค่ะ
โอเคครับ การทำให้ทั้งกองทัพสื่อสารกันไม่ได้ในไครเมียนี่มันน่าทึ่งมาก คำถามคือ พวกเขาใช้อะไรทำ มันเป็นรถบรรทุกคันเดียวที่มีเสาอากาศใหญ่ ๆ หรือว่าเป็นเครือข่ายของอุปกรณ์เล็ก ๆ ที่ซ่อนอยู่ทั่วพื้นที่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันคือทั้งสองอย่างรวมกัน แต่หัวใจของมันคือระบบเคลื่อนที่ที่ทรงพลังมาก ในข้อมูลที่เราดูอยู่พูดถึงชื่อแปลกๆหลายชื่อ แต่ตัวที่โดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นคราซุคะโฟค่ะ
คราซูคาโฟในข้อมูลบอกว่ามันทำให้เครื่องบินสอดแนมตาบอดได้คำว่าตาบอดในที่นี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับ คือนักบินมองไม่เห็นข้างนอกเลย หรือว่าระบบเรดาร์ของเขากลายเป็นแค่หน้าจอว่างๆไปเลย
อย่างหลังเลยค่ะ
อ๋อ
ลองจินตนาการว่าเราเป็นนักบินของเครื่องบิน เอ ดับเบิลยู เอ เอส นะคะ เครื่องบินลำใหญ่ ๆ ที่เป็นเหมือนหอควบคุมการบินเคลื่อนที่ของกองทัพ
ครับ มูลค่ามหาศาลเลย
ใช่ค่ะ ทันใดนั้นหน้าจอเรดาร์ที่คุณใช้มองภาพรวมของสนามรบทั้งหมด กลับเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน เหมือนทีวีสมัยก่อนที่ไม่มีสัญญาณ
นึกภาพออกเลยครับ
มันไม่ใช่แค่ทำให้มองไม่เห็น แต่มันสร้างความสับสนและความไม่เชื่อมั่นในอุปกรณ์ของคุณทันที นั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงค่ะ คือการทำลายความมั่นใจในเทคโนโลยีของฝ่ายตรงข้าม
โห แสดงว่าถ้ามีเจ้านี่อยู่ใกล้ๆ เครื่องบินสอดแนมราคาแพงก็แทบจะไร้ประโยชน์เลย แล้วมันมีแค่แบบนี้แบบเดียวหรือว่าเขามีเครื่องมือเฉพาะทางสำหรับเป้าหมายอื่นๆด้วยครับ อย่างเช่นเรือรบ หรือการสื่อสารภาคพื้นดิน
เขามีเครื่องมือสำหรับทุกสถานการณ์เลยค่ะ ถ้าคราซูค่าสี่เป็นเหมือนนักฆ่าเรดาร์ ก็จะมีอีกระบบที่ชื่อ Mermas บี เอ็น ที่ออกแบบมาสำหรับเป้าหมายที่ใหญ่กว่าและไกลกว่า
ใหญ่กว่า ไกลกว่า
กองเรือรบ หรือฝูงบินทิ้งระเบิด ทำให้กองเรือทั้งกองถูกแยกออกจากศูนย์บัญชาการได้เลย
แสดงว่าเขามีเครื่องมือสำหรับก่อกวนโดยตรง แล้วมีพวกที่เน้นหลอกด้วยไหมครับ ผมเห็นในข้อมูลพูดถึงระบบที่ชื่อเหลี่ยสามที่ดูจะแตกต่างออกไป
ใช่ค่ะ เลียสามนี่แยบยลมาก มันคืออาวุธทางจิตวิทยาที่มาในรูปแบบของสงครามอิเล็กทรอนิกส์เลย
อาวุธจิตวิทยาเลยล่ะครับ
ค่ะ ระบบนี้จะใช้โดรนบินขึ้นไป แล้วปลอมตัวเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือที่แรงที่สุดในบริเวณนั้น
เดี๋ยว ปลอมเป็นเสาสัญญาณมือถือ
ใช่ค่ะ แล้วโทรศัพท์ของทหารฝ่ายตรงข้ามก็จะเชื่อมต่อกับโดรนนี้โดยอัตโนมัติ
อือหือ
จากนั้นรัสเซียก็สามารถดักฟังการสนทนา อ่านข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือแม้กระทั่งส่งข้อความปลอมไปหาทหารเหล่านั้นได้
อย่างเช่นข้อความว่าอะไรครับ
ก็อาจจะเป็นข้อความแบบยอมแพ้เถอะเพื่อน ทิ้งพวกคุณไปแล้ว หรือส่งข้อมูลตำแหน่งของพวกเขาให้กับหน่วยปืนใหญ่ มันเป็นการโจมตีขวัญกำลังใจโดยตรงเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ นี่มันไปไกลกว่าแค่การรบกวนสัญญาณแล้ว แต่มันคือการแทรกซึมเข้าไปในเครือข่ายส่วนตัวของทหารเลย แล้วที่ว่ากันว่ามีระบบที่สามารถสร้างพื้นที่อับสัญญาณขนาดใหญ่ได้เลยล่ะครับ อย่าง Tiroda ที ทู เอส
ทีรดา ที ทู เอส คืออีกระดับหนึ่งเลยค่ะ มันถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีดาวเทียมสื่อสารโดยตรงเลยค่ะ
โจมตีดาวเทียม
ค่ะ มีข่าวลือว่ามันสามารถรบกวนสัญญาณจากดาวเทียมทั้งกลุ่มได้ เช่น เครือข่าย Starlink หรือระบบ จี พี เอส ทั่วโลก เพื่อสร้างเออฟองสบู่ของความเงียบทางอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา เป็นพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณใดๆเข้าถึงได้เลย
นึกภาพตามแล้วน่ากลัวมากครับ ถ้าทุกอย่างที่ต้องพึ่ง จี พี เอส มันหยุดทำงานหมด
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างความสับสนวุ่นวายได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ผมสงสัยว่าอุปกรณ์พวกนี้มันทำงานยังไงครับ คือต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองในสนามรบ หรือว่ามันมีผู้ควบคุมกลางที่คอยสั่งการทั้งหมด ให้ทำงานประสานกันเป็นระบบใหญ่ ๆ ครับ
นั่นคือจุดที่น่ากลัวที่สุดและเป็นจุดแข็งของรัสเซียเลยค่ะ อุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้ทำงานแยกกัน
ครับ
ในข้อมูลอธิบายถึงสิ่งที่เรียกว่า อาณาจักรที่มองไม่เห็น ซึ่งมีโครงสร้าง สาม ชั้นที่ทำงานประสานกัน
สามชั้นเลย
ค่ะ ชั้นแรกคือ ชั้นภาคพื้นดินที่เราเพิ่งคุยกันไปพวกคราซูค่าหรือเลียสามนี่เปรียบเสมือนกล้ามเนื้อหลักที่ทำงานในแนวหน้า
อือหือ
ชั้นที่ สอง คือชั้นทางอากาศ ที่มีเครื่องบินรบกวนสัญญาณโดยเฉพาะ เปรียบเสมือนภูตผีบนท้องฟ้าที่บินวนอยู่เบื้องบน คอยสร้างม่านหมอกอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อบดบังการมองเห็นของเรดาร์ภาคพื้นดิน
แล้วก็ทำให้ขีปนาวุธของศัตรูหลงทางด้วย
ถูกต้องค่ะ และชั้นบนสุดคือชั้นอวกาศ ดาวเทียมของรัสเซียไม่ได้มีไว้สอดแนมอย่างเดียว แต่ยังทำหน้าที่เป็นหูเป็นตา คอยตรวจจับการต่อยสัญญาณของฝ่ายตรงข้าม และประสานงานการโจมตีจากทั้ง สาม ชั้น
ครับ
ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นที่เป็นทั้งเกราะป้องกัน และดาบที่ทรงพลังมากค่ะ
ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรในเชิงหลักการรบครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของอุปกรณ์ไฮเทค แต่ดูเหมือนจะเป็นปรัชญาการทำสงครามที่แตกต่างออกไปเลย ข้อมูลก็ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างใหญ่หลวงในหลักนิยมระหว่างรัสเซียและนาโตด้วย
ถูกต้องเลยค่ะสำหรับนาโตโดยทั่วไปแล้ว อี ดับเบิลยู มักจะถูกมองเป็นหน่วยสนับสนุน
คือเป็นตัวเสริม
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ป้องกันตัวเอง หรือสนับสนุนการโจมตีหลัก แต่สำหรับรัสเซีย อี ดับเบิลยู คืออาวุธเชิงรุกในแนวหน้า ทุกกองพลรบจะมีหน่วย อี ดับเบิลยู เฉพาะทางของตัวเองติดไปด้วยเสมอ หลักนิยมหลักของรัสเซียในปัจจุบันเรียกว่าการเผชิญหน้าทางข้อมูลข่าวสาร
Information confrontation.
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดที่รวม สาม เสาหลักเข้าด้วยกัน คือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ปฏิบัติการไซเบอร์ และสงครามจิตวิทยา เป้าหมายไม่ใช่แค่การเอาชนะกองทัพในสนามรบ แต่คือการทำลายการรับรู้ความจริงของฝ่ายตรงข้าม ให้เขาไม่เชื่อมั่นในข้อมูล ไม่เชื่อมั่นในผู้บังคับบัญชา และไม่เชื่อมั่นในตัวเอง
และพวกเขาก็มีห้องทดลองที่มีชีวิตเพื่อฝึกฝนและพัฒนาแนวคิดนี้ด้วยใช่ไหมครับ ในข้อมูลชี้ไปที่ซีเรียว่าเป็นสนามทดสอบที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ซีเรียคือสนามทดสอบที่สมบูรณ์แบบเลย ในปี สองพันสิบแปด เพนตากอนถึงกับเรียกซีเรียว่า สภาพแวดล้อมทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ดุเดือดที่สุดในโลก
ดุเดือดที่สุดในโลกเลยเหรอครับ
ค่ะ ที่นั่นคือนักบินอเมริกันและอิสราเอลรายงานว่า ระบบนำทางและ จี พี เอส ของพวกเขาปั่นป่วนอย่างหนัก เมื่อบินเข้าใกล้เขตที่รัสเซียควบคุม โดรนสูญเสียการติดต่อกลางอากาศ ที่นั่นคือที่ที่รัสเซียได้ปรับจูนระบบของตนเพื่อต่อกรกับเทคโนโลยีล้ำสมัยของสหรัฐและอิสราเอลแบบตัวต่อตัวเลยค่ะ
แล้วพอมาถึงยูเครนล่ะครับ ซึ่งในข้อมูลเรียกว่า สมรภูมิสงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบแห่งแรกของโลก บทเรียนจากที่นั่นคืออะไรครับ
ยูเครนคือการสอบไล่ของจริงเลยค่ะ ในช่วงแรกของความขัดแย้ง อี ดับเบิลยู ของรัสเซียทำงานได้ผลอย่างมหาศาล
ครับ
ผู้บัญชาการยูเครนรายงานว่าการสื่อสารแทบจะล่มสลาย อาวุธนำวิถีด้วย จี พี เอส ที่ชาติตะวันตกจัดให้จำนวนมากพลาดเป้าไปอย่างน่าเสียดาย
อืม
แต่นี่ก็เป็นสมรภูมิที่แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวด้วยเช่นกัน ยูเครน ด้วยความช่วยเหลือจากเนโตและเทคโนโลยีอย่าง Starlink ก็สามารถฟื้นฟูการสื่อสารที่สำคัญขึ้นมาได้
มันเลยกลายเป็นเกมแมวไล่จับหนู
ใช่เลยค่ะ เป็นเกมแมวไล่จับหนูทางอิเล็กทรอนิกส์แบบเรียลไทม์ ฝ่ายหนึ่งส่งสัญญาณรบกวน อีกฝ่ายก็หาวิธีหลบหลีกเปลี่ยนคลื่นความถี่ บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากยูเครนคือ ใครควบคุมสัญญาณได้ ก็ควบคุมสงครามได้ มันชัดเจนมากค่ะ
มีอีกประเด็นหนึ่งในข้อมูลที่ผมว่ามันล้ำไปอีกขั้นเลย คือการพัฒนาที่ไปไกลกว่าแค่การรบกวนสัญญาณ แต่เป็นการเข้าไปควบคุมและเปลี่ยนแปลงข้อมูล นี่มันมันฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยนะครับ
มันคือแนวคิดที่เรียกว่า สงครามอิเล็กทรอนิกส์เชิงปัญญา หรือ Cognitive Electronic Warfare ค่ะ
ครับ
เป็นการผสาน อี ดับเบิลยู เข้ากับปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ตอนนี้เป้าหมายไม่ใช่แค่การปิดกั้นการสื่อสารของศัตรูอีกต่อไป แต่เป็นการป้อนข้อมูลเท็จให้พวกเขาอย่างแข็งขันและแนบเนียน
เดี๋ยวนะครับ การป้อนข้อมูลเท็จนี่หมายถึงอะไร การสร้างกองทัพผีบนจอเรดาร์นี่ฟังดูเหมือนในหนังมากไปหน่อย ข้อมูลบอกไหมครับว่าเทคโนโลยีนี้มันอยู่ในขั้นทดลอง หรือว่ามันถูกนำมาใช้จริงแล้ว
ข้อมูลชี้ว่ามันกำลังถูกพัฒนาและทดสอบอย่างจริงจังค่ะ
อือฮึ
ลองนึกภาพตามนะคะ แทนที่จะแค่ทำให้จอเรดาร์ของศัตรูว่างเปล่า ระบบ เอ ไอ จะเรียนรู้รูปแบบสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม แล้วสร้างสัญญาณปลอมที่เหมือนจริงขึ้นมา ทำให้จอเรดาร์ของพวกเขาแสดงภาพหน่วยทหารผีที่ไม่มีอยู่จริง
เพื่อล่อให้เขาเคลื่อนกำลังพลผิดตำแหน่ง
ถูกต้องค่ะ หรือใช้ปืนใหญ่ยิงใส่พื้นที่ว่างเปล่า หรืออาจจะซับซ้อนกว่านั้น คือทำให้ขีปนาวุธนำวิถีของศัตรูเชื่อว่าเป้าหมายอยู่ห่างออกไปอีกหนึ่งกิโลเมตร มันจึงพลาดเป้าอย่างแม่นยำ
โอ้โห
มันเปลี่ยนสงครามจากการต่อสู้ทางกายภาพ ไปสู่การต่อสู้ทางการรับรู้ โดยมีเป้าหมายคือกระบวนการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาโดยตรงเลยค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกว่าสงครามสมัยใหม่มันน่ากลัวไปอีกแบบเลยนะครับ คือศัตรูที่มองไม่เห็นมันรับมือยากกว่าศัตรูที่เห็นหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าเสียอีก และผลกระทบทางจิตวิทยาต่อทหารในแนวหน้าคงจะมหาศาล ในข้อมูลมีคำพูดจากทหารยูเครนที่ผมว่ามันสะท้อนภาพได้ดีมาก
มันคือหัวใจของยุทธศาสตร์เลยค่ะ ความรู้สึกที่เหมือนตาบอด หูหนวก และถูกตัดขาดจากพวกพ้อง ในขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับความเป็นความตาย มันสร้างความตื่นตระหนกและทำลายขวัญกำลังใจอย่างรุนแรง
ครับ
เมื่อผู้บังคับบัญชาตะโกนสั่งการผ่านวิทยุ แล้วมีแต่ความเงียบตอบกลับมา ความตื่นตระหนกก็จะแพร่กระจาย
อืม
เมื่อโดรนที่คุณส่งไปสอดแนมร่วงลงมา ความเชื่อมั่นก็จะพังทลาย คำพูดของทหารยูเครนนายหนึ่งที่อยู่ในข้อมูลที่ว่า มันเหมือนกับการสู้กับผี คุณไม่เคยเห็นมัน แต่มันอยู่ตรงนั้นเสมอ คอยฟังคุณ ดูคุณ และรอที่จะโจมตี
แค่ฟังก็รู้สึกกดดันแล้วครับ
ประโยคนี้สะท้อนความน่ากลัวที่มองไม่เห็นนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ความสับสนนั้นกลายเป็นอาวุธในตัวมันเอง
จากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดในวันนี้เป็นที่ชัดเจนเลยว่า อนาคตของสงครามได้มาถึงแล้ว และมันไม่ได้มีเสียงดังเหมือนที่เราเคยจินตนาการไว้ มันเป็นสงครามที่เงียบเชียบ มองไม่เห็น และอาจจะตัดสินแพ้ชนะกันด้วยอัลกอริทึมและแบนด์วิดท์ไม่ใช่แค่การยึดครองดินแดนอีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ ในข้อมูลชี้ชัดว่า ในขณะที่ชาติตะวันตกกำลังเร่งตามให้ทัน ไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการปรับหลักนิยม แต่รัสเซียก็ได้เปรียบจากการทดสอบและเรียนรู้ในสมรภูมิจริงมานานนับทศวรรษ
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้ได้หยิบยกคำถามที่สำคัญขึ้นมา ซึ่งมันไปไกลกว่าแค่เรื่องยุทโธปกรณ์ทางทหารแล้วค่ะ
ใช่เลยครับ และนี่คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อ เราได้คุยกันว่าสงครามอิเล็กทรอนิกส์สามารถปิดเบือนสิ่งที่กองทัพเห็นบนจอเรดาร์ได้ สามารถสร้างกองทัพที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาได้ ถ้าเทคโนโลยีสามารถเขียนความจริงของสนามรบขึ้นมาใหม่ได้ขนาดนี้ มันจะมีความหมายอย่างไรต่อธรรมชาติของความจริงในความขัดแย้งแห่งอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทคโนโลยีเหล่านี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะแพร่กระจายออกจากวงการทหาร มาสู่โลกของพลเรือนในที่สุด